Ready? Go!
นี่ TKG Game อะไรเหรอจ๊ะ คือว่า ผมรู้สึก หิวจังเลยอ่ะ ขอมันสำปะหลังตรงนั้นได้ไหมครับ ตรงนี้อะครับ ได้เลยสิจ๊ะ นี่ ให้ชิ้นเดียวกินไหมจ๊ะ เฮ้ย ให้หลายๆชิ้นได้ไหมฮะ แต่ว่า มันสำปะหลังมันหวานหวานนะ ใช่ไงฮะ อยากกินเนี่ยยำยำกินได้ไหม อุ้ยทำตกเลยช่างมันกินยำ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 เราเพิ่งได้บ้านใหม่นะ อุ้ยไม่นะ เฮ้ยไม่เป็นไร กินไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะอ่ะไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนน่าจะมีคนมาถูแล้วนะ ไม่อยากกินอีกเนี่ย ยำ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 เออไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็ กินไอติมเผือกดีกว่า นี่ ตึงเหมือน จะบอกอะไรให้นะคะทุกคนที่หนูเอานี้มา แล้วก็มานี่ เป็นอย่างนี้ดีกว่า วิทำอะไรอ่ะ อุ้ยสวยจังเลย แหมไม่ต้องมาชม นี่ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ไอติมเผือกมาไว้ตรงนี้ นี่ ครับ หอมหวานสดชื่น อุ้ย ทำโตก้าให้กินดีกว่า กินไปเลย ตีดิงตีดิง เอ๊ะเหมือนได้ยินเหมือนใคร เสียงอะไรน่ะ เหมือนกำลังเหมือนได้ยินใคร กดกริ่งนะ ดังตีดิงตีดิง ให้เราไปดูกันเลย โอเคกำลังไปกำลังไป นี่เดินมาเลย นี่ออกไปกัน ปุ๊บ ตีดิง โอ้สวัสดีจ้าเธอ เออสวัสดีจ้าคือหนูเรียกพี่ได้ไหมคะ เพราะหนูเพิ่งอายุประมาณ10 ขวบเอง อ๋อ ตอนนี้พี่อายุ 11 ขวบแล้วจ้ะ ถ้างั้นหนูเรียกว่าพี่นะ คือว่า หนูอ่ะรู้จักคดีตัวนี้ไหมคะ เอ๊ะนี่มันแมวนี่นาทำไมเหรอจ๊ะ คือว่า หนูทำแมวหายค่ะ แมวที่เป็นตัวสีดำๆขนาดหนูกำลังเดินเล่นอยู่ดีๆ อยู่ๆแมวหนูก็หายไปค่ะเฮ้ยแล้วหนูก็อยู่กับพี่สาวด้วย ตอนนี้พี่สาวไปทำงานอยู่ค่ะ แต่ถ้าพี่สาวกลับมา พี่สาวต้องว่าหนูแน่เลยว่าทำไมไม่รักษาแมวให้ดีๆ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตามหาให้จ้าขอบคุณมากค่ะ แต่เอ๊ะ หนูน่ะชื่ออะไรเหรอจ๊ะคือจะบอกให้นะคะหนูน่ะชื่อว่า อ๋อคือหนูชื่อว่าไวโอเลตนะคะอ๋อไวโอเลตที่แปลว่าสีม่วงใช่ไหมจ๊ะใช่ค่ะ คุณพี่ช่วยตามหาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวพี่ตามหาให้ไม่ต้องห่วง นี่เดี๋ยวพี่ขออ่านก่อนนะนี่ชึบชึบเปิดมาเลยเอ๊มันเหมือนจะมีอะไรแปลกๆด้วยนะเห็นเขามีซูชิ เมียวเมียวเอ๊เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะถ้าน้องไปดูกันไหมโอเคค่ะถ้างั้นพี่ขอเอาไปเก็บนี่ก่อนนะ นี่เก็บไว้ที่เดิมเลย ฮะเราไปกันเลยปะไพลินไปกันโอเคค่ะถ้างั้นพี่ขอนำนะได้ค่ะ นี่ปึ้ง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 เมียวเมียวเมียวอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหมือนได้ยินจากตรงนี้นะอ่ะเมียวเมียวเมียว จาโบะ หวัดดีฮะเฮ้ย นั่นมัน อย่าบอกนะว่าเป็นนายอ่ะเมียวเมียวเมียวเอ้ย หวัดดีไวโอเลต คือแมวของหนูชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะแมวของหนูน่ะชื่อว่า ยังไม่ได้ตั้งเลยเพราะว่าเห็นพี่สาวเรียกที่จริงหนูก็จำไม่ได้แล้วค่ะถ้าหนูเรียกว่าคุณดำก็ได้ค่ะเพราะมันเป็นตัวสีดำ แต่ว่านี่นายอยากทำ นายออกมาได้ไหมเหมียวหิวอ่ะอุ้ย ไม่เห็นมีซูชิเลยปิดดีกว่า เฮ้ยออกมา <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราไปเอาซูชิด้วยกันไหมถ้างั้นก็ได้ค่ะ ไปกันเลย ถ้างั้นพี่ขอเข้าบ้านสีเหลืองของพี่ก่อนนะ ได้เลยค่ะ <laughs> มันเหมือนจะเป็นชั้นสองนะ <laughs> นี่อุ้ย นี่ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหบ้านพี่ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ แมวชอบถ้างั้นก็เอานี้ไปหนึ่งอันเอาไข่ไปฟองหนึ่ง ฮะเราไปทำกันเลยถ้าหนูอุ้มกระต่ายให้พี่นะคะจ้าพามันไปกันเลยนี่อุ้ยไม่นะ อย่าเพิ่งไปตามดิ ปึ้งนี่ออกประตูนี้กัน ตึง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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอ๊หนูม่วงหายไปไหนเนาะ ไอ้อยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่ ชึบ เอาล่ะเจ้าเหมียว เดี๋ยวทำซูชิให้นะจ๊ะ นี่ปึ้งปึ๋ง นี่ ตุ๊บไข่เลยชึบ นี่ออกมาเลยนี่ ปึ้งเหมียวออกมาแล้วจ้า เฮ้ย เย้ เหมียวออกมาแล้ว นี่แกไปไหนมาเนี่ย อุ๊ยทำไมไม่ชินเลย ขอบคุณมากค่ะพี่ เย้ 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 ขอบคุณมากค่ะพี่ที่เอาแมวดำขึ้นมา อุ๊ย เหมียว ขอบคุณนะ นี่ เจ้าของมา เฮ้ย ชอบอ่ะ โอเค ถ้างั้น หมดแล้วนะจ๊ะ ฮานก็ขอบคุณนะคะ โอเค ถ้างั้นพี่กลับบ้านก่อนนะ ปึ้ง ฮะ เดี๋ยวนะ มืดแล้วเหรอ ทำไมมืดไวจังเลยเนี่ย เอ ไฟก็ดับด้วย ไม่นะ ต้องเกิดลางร้ายอะไรแล้ว ทำไงดีเนี่ย ทำไงดี ทำไงดี เหมียว เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ นั่นสิ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ คือว่าถ้ามันมืดแบบผิดปกติแบบนี้จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เรื่องร้ายอะไรอีกแล้วล่ะจ๊ะหนู หนูเราจะบอกอะไรให้นะ ซึ่งมันนะ เรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นเหรอจ๊ะ คือว่าหนูไม่อยากพูดเลย เมื่อเราเอาแมวดำของหนูออกมาจากพุ่มหญ้าแบบนี้แล้ว ที่มันสามารถเปิดปิดได้ แล้วไฟมันก็ดับอย่างนี้ ฮือ น่ากลัว เฮ้ย น่ากลัวจังเลย ถ้างั้นเราเดินไปดีกว่า เฮ้ เฮ้ย ไม่นะ ทุกคนเริ่มออกไปกันหมดแล้ว ฮือ วิวมาแล้วนะจ๊ะ เด็กๆ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรกันนะ อยู่ด้านหลังหนูอะ อะไรเหรอ เฮ้ย ไม่นะ มัมมี่มา ฮะ อะไรเนี่ย มัมมี่มาได้ไงอะ เฮ้ย มัมมี่มาได้ไงหนู เฮ้เฮ้เฮ้แหวเออเฮ้ย ทำให้ตกใจอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เหมียว เฮ้ย ไหนเหมียวดูหน่อย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย เลิกหลอนได้สักทีได้ไหม แหวะแฮะแฮะฉันจะไม่หยุดหลอนแกถ้าแกพวกแกไม่เอาแมวดำมาให้ฉันว้าฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ทำไงดี ทำอะไรสักอย่างดี ฉันคงไม่ให้ทานายหรอก เจ้ามัมมี่อุ้ยน่ากลัว ถ้าแกไม่ให้ฉันก็จะไม่หลอกหลอน ไม่หยุดหลอกหลอนเธอหรอกว้าฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย อย่าทำอะไรเราเลย <laughs> ถ้างั้นเอาให้ก็ได้ อู้ขอบใจมากนะ โอ้แฮ่นี่ฉันก็ชอบมัน น่ารักจังเลยถ้างั้นไปละนะเอ้ย ห้ามไปละนะจ๊ะฮู้ฮู้ เฮ้ยแล้วเธอจะให้แมวดำนะ คนนั้นไปทำไมอ่ะ เอ้า เช้าแล้ว นี่เช้าแล้วนะแล้วเธอจะให้เขาไปทำไมอ่ะทั้งที่เขาอ่ะจะเอาแมวดำเธอนะ เหรอก็ให้เขาไปหนูกลัว แต่ว่าแล้วเธอไม่เป็นห่วงพี่สาวเธอเหรอเดี๋ยวพี่สาวก็ว่าเธอนะเออจริงด้วยแล้วฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหนเอ้าหายไปแล้ว ไม่นะ ไพลีขาเดิมนะฟึดฟิตตรงนี้ได้กลิ่นเท้าตรงนี้หายไปแล้วอ่ะฟึดฟิตเฮ้ย ฟึดฟิตฟึดฟิตลองตามขึ้นไปบนป่าดิฮะเราไปกันเลยหนูไม่ต้องห่วงนะจ๊ะค่ะค่ะ นี่ ฟึดฟิตฟึดฟิต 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 ฟึดฟิต ฟึดฟิตฟึดฟิตฟึดฟิต ฟึดฟิต นี่ ป่าตรงนี้นี่เองฟึดฟิตได้กลิ่นเท้าตรงนี้แหละ ชึบชึบอุ้ยมาแล้ว มาถึงแล้วแหละอุ้ยกระโดดจ้ำขึ้นไปได้ไง ฟึดฟิตฟึดฟิตฟึดฟิต ได้กลิ่นแค่ช็อตเนี้ยฟึดฟิตแล้วก็ตรงไปตรงนู้นเลยโอเค ถ้างั้นก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะนั่นก็คือ EP 2สำหรับวันนี้ก็ EP 1 ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะฝากกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ